ให้พี่กรณ์ขายไม้กวาดหนึ่งวันครับ ลูกมือพี่กรณ์หนึ่งวันโอเคครับเริ่มงานตอนเช้านะฮะแต่เราตกลงกันก่อนทำเหมือนเดิม
ครับผม โอเค
ที่พี่ทำทุกวันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่ออกไหมล่ะถ้าตามปกติอะ
อย่างเงี้ย อ่าปกติของผมมันลงแค่นี้ออก
ก็ตอนนี้ก็คือกำลังไปแล้วถูกไหมโอเคผมเป็นลูกมือเองเดี๋ยวผมขับเอง
อ่าใช่ครับ โอเค ไกลอยู่ไหน
แฮนด์แม่งซิ่งด้วย
ติดติด
เอาละซ่อมละ อ๋อโอเค
อืม ตั้งจะไป
พี่แคทเหรออ๋อเปิดเปิด speaker หน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมดูแลพี่กรณ์เองวันนี้
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยเด้อ
ครับผักผักได้ครับ
หมายถึงกรอะฝากฝาก
อ๋อใช่พี่กรณ์นะ
โอเคค่ะ
อ้าวตัดสายอีก แล้ว
คนก็ทักทักเยอะ
วันแรกขายได้เท่าไหร่
วันแรกประมาณเกือบสามพันอ่ะ
ไปหาบ้านเท่าแก่ไปเอาไม้กวาด
ใช่ครับ รู้สึกว่ายางแบน
จริงเหรอแม่นี้มัน
ทีแรกก็ปกตินะ
คันเก่าแล้วผมปั่นกับเพื่อนตอนเด็กๆ สวัสดีครับอ๋อดูอยู่อุ้ยเซเลบนี่มาเป็นดาราแล้ว
อันดับแรกเราก็ต้องเอารถออกมาจัดของ
ไปไปฝึกนี่นี่ถ่ายด้วยกันเนี่ยสองนิ้วเออ อ้าวอย่างนี้
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เอาอย่างนี้เข้าบ้าน
สมบูรณ์
โอเค
มาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปรงล้างน้ำคืออันนี้
ดารามานี่ดาราดารามานี่ก่อนมาฝึกออกกล้องก่อน
ลุยเลย
ไม่กลัวฝนนะไปไปไปเราจะไม่ใช้พูดถูกไหม
ครับผม นี่อันนี้คือ
อ๋อนี่คือ
ที่อัดเสียง
ไม้กวาดมาแล้วครับ <laughs> ชอบจังเลยแป๊บเดียวเองฝนแม่งสาดลงมาแล้ว
หาหาที่หลบแล้ว
ไปไปดีกว่า
โอ้แรงเลยอะ
โอ้โหเชี่ยไอ้เตี้ยเลยแล้วฝนตกก็ต้องขายนะครับเนี่ยก็ต้องลุยฝนแล้วเราไม่ได้เอาร่มอะไรมาเลย
มันออกไปมันก็ขายไม่ได้
ดูเรดาร์ฝนให้พี่ก่อนรอบที่สองนะครับไป ไม้กวาดไหมครับลูกค้ายังศูนย์คน
ยังไม่มีนี่แหละ
โอเคนี่แหละความไม้กวาดมีสามแบบนะพี่มีอย่างถูกอย่างกลางอย่างดีจอดขายแล้วนี่ผมจะส่งคนที่ขายเก่งที่สุด
อุปสรรคคือฝน
ผมนี่แหละ
ผมว่าพี่ให้โดนแน่ไม่เป็นไรครับ
เอาร่มไหม จากไหนกิจกรรมอะไรอ่ะ
ไม่ได้กิจกรรม
ไม่กิจกรรม
ก็พี่เขามาช่วยจริงๆวันนี้
จริงไม่มีกิจกรรมอะไร
เธอมีความดีความชอบอะไรน้องก็ถึงมาช่วย
ตอบให้ไหมคนดีตอบให้
ไม่พี่มีเยอะเธอเอาไปเลย
เฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
yes กูว่าเราไปแล้วคุ้มละ
นี้พายุเข้าเนี่ยเห็นไหมพี่มันไม่เสร็จข้างหน้าบ้านแล้ว
เก้าห้าถ้าอย่างดีอะร้อยยี่
เก้าห้า สั่งกันที่ไหนวะ
อ่าอันนี้จะหนาอย่างดีเลยอะ
อันใหญ่อันเล็กพี่เพจให้ดูพี่หน้าบ้านพี่เปื้อนไหมเนี่ยก็กวาด
ได้ไหม
ไอ้ลูกคู่กับพี่ด้วย
ขายได้ไหม yes
อันแรกแล้วประเดิมแล้ว
สามคนเนี่ยมาเดินทำไม มาเดินตากฝนทำไมคือมาช่วยมันก็กางร่มได้
อ๋อ มาช่วยขาย
มาช่วยมันก็
ผมไม่ผมไม่มีร่มเนี่ยพี่เพิ่งให้ร่มผม <laughs> คือผมไม่รู้ว่าฝนมันจะตกอ่ะพี่กรณ์รับเรื่องของพี่กรณ์แล้วครับ
มา
ขอบคุณมากครับ
ร้อยยี่สิบ
ขอบคุณครับ
ครับผมเอาแล้วประเดิมแล้ว
ประเดิมแล้วประเดิมแล้วเออ
อ่าโชคหมาโชคหมานี่ไก่กองขายหมดไก่เกี้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับประเดิมคนแรกเลยน่ารักมาก
มีเงินกินข้าวยัง
มีแล้วพี่มีแล้วครับมีแล้วครับคนไทยใจดี ไม้กวาดมา อันนี้เราจะไปทะลุไหนพี่กรณ์
หลังสนสุทธิสาร
ปั่นมาอีกพักหนึ่งก่อนขายยากมากเลยว่ะนี่ปั่นมาสามสี่ซอยยากมาก โหยงานหินว่ะ
บางวันไม่ได้สักอันก็มียากยากครับยากมีเยอะ
ไม้กวาดไหมครับ
มีหมอบมีไม้ทุบพื้นแปรงขัดพื้นที่โกยขนไก่
สวัสดีครับไม้กวาดไหมครับ
พี่เขามาช่วยขายวันนี้
มีสำรองยังครับ
เอาไหมครับเหลือไหมไม่กวนเหลือไหม
ไปต่อไม่ไม้กวาดไม้กวาด
ต้องได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ้านายจะซื้อแล้ว
ใช่
แย่เจ้านายคือเจ้าของอพาร์ตเมนต์
ใช่ค่ะ
พี่กรณ์ได้ลูกค้ารายใหญ่แล้วเนี่ย เอายิ้มเลยยิ้มเลย
เอาอะไรก็ได้ที่ที่
เอาสักอย่างหนึ่งนะเอาสักอย่างหนึ่งนะ
ตรงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับใช่
ช่วงนี้มันร้อนเหรอ พี่จอยไม้กวาดแบบนี้พี่จอยขาดไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาพี่อุดหนุน
เกือบเกือบ
เย้
เอาสีเขียว
โอเคได้เลย
อันนี้มีอย่างอย่างถูกกับอย่างอย่างอย่างแพงครับ
อันนี้ยังดี
อันนี้คืออย่างดีโอเคเอาอย่างดี
ใช่ครับ
แหละเอาอย่างนี้อันนึงแหละ
โอเค
อ่ะขายดีๆเฮงเฮงเฮง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มั่ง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 รวยอ่ะเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยยี่สิบครับ
เอาไปเลย
ไม้กวาดอันนี้มียังครับทางมะพร้าวอ่ะ
ทางมะพร้าวช่วงนี้พายุเข้า
ใช่
อ่ะเอาอีกอัน
เย้
ฮะ
หนึ่ง
โอ้
ต้องมาช่วยกันแล้วล่ะอ่ะสองอันเอา
ผมว่า
ครับผมขอบคุณครับเป็นสองร้อยสี่สิบครับ
เร็วเท่าไหร่จ๊ะมีความสุข อ่ะสองร้อยสี่สิบเอาไปเลยสามร้อย
ขอบคุณมากคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า
เกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้เกือบออกถนนใหญ่แล้ว
ครับ
ขายดีๆเฮงๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ปังๆ
ครับครับผม
ครับขอบคุณครับขอให้อพาร์ตเมนต์คนเข้าเต็มตลอดครับผมครับไม่กวาดเปล่า
มีไม้กวาดยัง
มีไม้กวาดยัง
ต้องมาซื้อไม้กวาดหน่อยละ
มีไม้กวาดยัง
มาเลยขอบคุณมากครับ
มามาถ่ายรูปรวมอันนี้
ขอบคุณครับ
ครับ lip oil เหรอ lip oil
ไม่ได้มา
หมด ขอโทษทีครับเดี๋ยววันหลังผมจะพกมาขายด้วยครับเอาวะ เราลัดลัดถนนไปแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยวเข้าซอยสิบเก้าลงมา เพื่อนผมเป็นนักร้องเขามีความสามารถด้านเสียง
โอเค
อัดเสียงมึง
อ่า
ให้มัน catch คนฟังมากที่สุด
<laughs>
keyword คือเราสร้างตัวตนพี่กรณ์แล้ว
อ่า ครับผม
ฉะนั้นเราใช้คำว่าพี่กรณ์
พี่กรณ์ขายไม้กวาดมาแล้วครับนะ ไม่แคสอันนี้ไม่แคส
ก่อนไม่กวาดก่อนไม่กวาดกันนั่นแหละครับอะไรครับตอนเนี้ย
มีความเป็น อาร์ แอนด์ บี เข้าไปนิดนึง
ก่อนก่อนไม้กวาด
อ่า
ก่อนไม้กวาด
แนะนำไหม
ไม่มี
ไม้กวาดกรถูกและดี
กวาดก่อนถูกและดี นี่
เออ ได้ว่ะเอากด
ก่อนไม้กวาด
ลองเร็วไปหนึ่งก้อนไม้กวาด
อ่าโอเค ก่อนไม้กวาด
กูบอกให้ไกลๆ
ถูกและดี
เทคหก
ไม้กวาดก่อนถูกและดี ไม้กวาดก่อนถูกและดี
โอเคครับ
ยี่ห้านะ
ได้เลย ครับเป้
ยอด สามพี่เขาขอบคุณ
ขอบคุณครับ ครับผม
ส่วนมึงกับกูไปต่อทีมขาย
โอ้ฝนมาอีกแล้ว
ไม่ดีเลย
ก่อนไม้กวาด ไม้กวาดก่อนถูกและดี
ฮะพี่กรณ์ได้ปะ
ได้ได้ได้
แจ่มวะนี่คือจุดที่เราพบกันวันแรก Do you want some buy some?
Uh, why not? We need one actually.
Yeah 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 thank you. This is the best product one.
Pink.
Pink.
Can I get one thing?
Yeah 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 one sixty-five.
One sixty-five.
Yeah.
มาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Uh, to offer you coffee because it's weather is not that nice.
อ่าเขาอยากเลี้ยงกาแฟพี่กรณ์พามาหาร้านก๋วยเตี๋ยวเฮ้ย
ขายขายขาย
เฮ้ยเฮ้ยขายขาย
หมดยังครับ
ล้างมือก่อน เอาเมนูพี่กรณ์เลยกินเหมือนกัน
โอเคได้เลย
สี่ชาม เรากินข้าวได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อ่ะ
คือกันสีซ้ำ พี่กรณ์มากินกี่ปีแล้วครับ หลายปีแล้วใช่ไหม หมดแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาก็อาจจะกินว่าของปกติปรุงป่ะ
ปรุงครับให้ผมปรุงใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่เอามา
จัด
หูเยอะมาก
เอาเอาตามที่ผม
เอาตามพี่เลย
ชอบเลยนะ
ต้องตรวจสุขภาพไหมเนี่ย น้ำหมูแดง
อ่า
โอเคขอบคุณครับ ขอลองก่อนนะ
ร้อนหน่อยนะครับ
โอ้ยอร่อยจริง
อะไรไหมพี่อาชีพเนี้ย
สำหรับผมนะ สู้ได้
มันขายดีขึ้นไหมสิบปีปีที่ผ่านมาเท่าเดิม
ลดลงลดลง
อ๋อลดลงขอได้ปะ
ได้เลย
ไม่ อยากกินไก่เท้า แหลก แต่พอออนไลน์มาก็เลยก็เลยเริ่มน้อยลงนะ
ใช่ครับ ก็เคยมีคนบอกให้เออทำไมไม่ลงขายออนไลน์
อืม
ก็
น้อยลงไหม
ไม่เป็น
แล้วถ้าสมมติทีมผมสอนล่ะ
ยังไงล่ะ
ฝึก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 
ก็ต้อง
ไม่ยาก
ก็ต้องฝึกอ่ะก็ต้องฝึกถ้า
แต่ว่าเอาไหมล่ะ ลองไหมอยากลองไหมผมเคยออกข่าวด้วยนะไม่เชื่อแน่เลยเนี่ยผมออกข่าวเนี่ยเห็นไหมทีมผมนะผมทำอาชีพคือขายออนไลน์เป็นหลักจะมีเข้าพวกห้างและขายมา
ถ้าได้นะ
เจ็ดแปด ปีก็คือออนไลน์หมดเลยผมพี่ก็คือขายออฟไลน์ใช่ปะปั่นอย่างเดียวสิบปีถ้าสิบปีผมสู้เส้นทางพี่ไม่ได้แต่ว่าถ้าพี่ออนไลน์อ่ะผมขายมา
ใช่
เจ็ดแปด ปีเดี๋ยวลองดูอาจจะเปลี่ยนอะไรได้
มันจะเหลือเหมือนลิปเหมือนน้ำหอมไหมล่ะ
ทำการบ้านเอ้าลองไหมล่ะรายได้เสริมเราจะไม่ได้ขายไม้กวาดอย่างเดียวไงอยากลองไหม ดูนะ จับมือแล้วนะ โรงเรียนยักษ์ศาสตร์ในวิภาวดีเปิดทุกวันเผื่อใครตามมากินนะครับก็บอกว่าสูตรพี่กรณ์สิบบาท
พี่ก่อนจะทำให้
ค่าเสียหายยาบาทครับ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ค่าแรงขายวันนี้คนละขวดอันนี้แหละค่าแรงผม
เอ้าขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
ก็เดี๋ยวผมจ่ายเองแลกกันแลกกันดังแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดังแล้วเดี๋ยวเป็นดาราแล้วป้ายขึ้นทางด่วน ถ้าสมมุติเห็นพี่กรณ์บนป้ายทางด่วนนะจะไปถ่ายรูปพี่กรณ์ตรงป้ายไหมโอเคสัญญานะ เรากำลังเอาเปรียบพี่กรณ์นะฮะโดยการที่ลบคอ
คนถูกและดี
ลองได้แล้วฮะเราจะต้องใช้เสียงตัวเองเราได้ภูมิใจพี่กดแล้วอัดเอง
อ๋อ ก่อนไม้กวาดไม้กวาดอ้าวไม่ไม่
เดี๋ยวผมร้องไปด้วยเดี๋ยวผมร้องไปด้วย
ก่อนถูกและดีไม้กวาดก่อนถูกและดี
ไม่กอด
กวาดก่อนถูกและดี
โอเคเห็นไหมทำได้
พี่เชียร์พี่เชียร์อันใหญ่
อ่ะผมมันใหญ่อ่ะ
โอเค
เฮ้ยบ้ายอด้วย
ถ้าอยากใช้แบบสั้นเนี่ยพี่กรณ์มีแบบผันใช่ไหมครับ
ครับไม่รีบครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขายยากละปั่นมาหลายซอยแล้วครับหวังว่าตอนเย็นจะเริ่มแบบนี้เดิมที่พี่กรณ์ถ่ายแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติเป็นคนพูดน้อย
พูดน้อยพูดน้อยขี้อาย
ไม่พูดเลยขี้อาย
ขี้อาย
ไปถึงกล้าถ่ายวันนั้น
ก็ตกลงนะ
รักษาคำพูด
ชาวขาคำพูดครับ
ที่เขาช่วยเราซื้อไปเราไปดูร้านเขา
Where you come from?
I'm from Poland.
ชื่อก้อน
Chica,
Nice to meet you, man. Thank you, thank you. No, it's okay. ของขาย
ครับ
ที่เขาช่วยเราซื้อว่าเราซื้อกาแฟ
ครับ
ยางแบน
เก่า
เอาแล้ว
หลบหลบฝนก่อนดีไหม
รอเลยทำอะไรไม่ได้
ใช่ถ้าพายุเนี่ยต้องทำใจเลย
นั่งรอมานานมากแล้วไม่มีวี่แววจะหยุดเลยนี่ก็คือขายไม่ได้
ยากยากตอนนี้ก็ยากแล้วนี่เวลามันก็จะ
เวลามันจะไม่ได้แล้วดิ
เออ ใช่ครับ
เราต้องไปจอดหลังตลาดจุดขายเราให้ทันเวลากับเขาเลิกงาน
ใช่ครับ ไปเลย
ไปเลยนะ
ลุยเลย
เอามาลุยไปพี่ลุยผมก็ลุยเอาขอบคุณครับ
ครับผม สุดยอดเลยเว้ย
ก็เอา
ใจโคตรได้
ไปไปไป ไปไง นึกถึงตอนเด็กๆปั่นกันสามคนเนี่ยสามคนเดิมเลย
ไหวไหม
เหมือนจะไม่ไหวแล้ว
ครึ่งทางยัง ตรงนี้คือที่ไหนครับ
เหนื่อยมาก ผมมีนะเอาไหมอืม
รอครึ่งทาง ได้ไหมนี่ ยิ้มแย่ๆละ
อ่า
อาจจะขายไม่ได้วันนี้มาจอดแบบว่าคนไม่มีเดิน
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลย เอาเกินไปกินขนมหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดูสถานการณ์อย่างนี้มัน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
แล้วแต่พี่ก่อน
ย้าย ย้าย
อย่างน้อยตอนเช้าก็ขายได้
ได้
ตอนเช้ายังได้อยู่
ของเรา ของเราขายไม่ซีเรียสอ่ะ
โอเค
อันนี้มันเอามาขายใหม่ได้มันไม่เสียหายอะไร
ได้ได้ มองโลกแง่บวก <laughs> กูนี่เศร้าเลย
ถ้าฝนไม่ตกผมก็ไม่ได้เท่านี้ก็มีนะขายได้สองสามอันอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าโอ้โห
ไปต่อครับ
ไปต่อครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เขารู้จักกันเหรอ
ลูกค้าเคยซื้อประจำเขาเคยเอาขนมเอาให้ตลอด
เหรอ
มีอะไรก็แบ่งปันตลอด
ไปต่อ
ครับ ครับผม
สองวันไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคุยกับเขาก่อนเดี๋ยวอาพี่เดอพี่กรณ์จอดนี่แหละ
ไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว อ้า ยากเกินไปต่อครับ
ก่อนไม้กวาด
ป้าขายอะไรอ่ะหมดแล้วใช่ไหม ขายได้นะ สู้ๆครับ
แซงแล้วป้าแซงแล้ว
ไหวเปล่า
ไหวครับไหว สู้ครับสู้สู้
พอรู้ทาง ตอนแรกก็จะใช้ร่มแหละไหนๆแม่งเปียกละ หนึ่งวันกับพี่กรณ์ตั้งแต่เก้าโมงเป็นไงบ้าง
มันยังไงล่ะมัน ทุกวันนี้มันค้าขายอย่างนี้มันเสี่ยง
เข้าใจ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 ผมเข้าใจดีเลย
ครับผม ก็มาเดือนนี้ก็มาเริ่มต้นใหม่ มานับหนึ่งใหม่
ก็คือจะอยู่นี่ยาวเลยใช่ไหมพี่
ถ้าแม่โทรมาก็เดี๋ยวก็ได้กลับ
ก็จะกลับ อ๋อ แล้วลูกพี่จะย้ายมาอยู่นี่เลยปะหรือว่าเขาก็จะอยู่นู่น
น้องเรียนต่อที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่บ้านอยู่อ่าอยู่สุวรรณภูมิแฟนบอกว่าตอนนี้เขาติดต่อมาเยอะเลยถามเขากดเขาบอกว่ากดไม่ทันมาถามว่า
ที่ร้อยเอ็ด
ว่าซื้อยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จะจะอ่าใช่ครับ
ผมวางพวก ซี เจ เซเว่นละ
อ๋อ
ไปลุยกับผมป่ะเนี่ยแผนเดียวกันผมเอาพี่กรณ์ใส่ด้วย เอาไหม
ได้เหรอ
พี่ลุยปะล่ะพี่บอกลุยเดี๋ยวผมกลับไปคุยเลยวันเนี้ยเดี๋ยวผมกลับไปคุยกับทีมผม
ถ้าลุยได้ผมก็ลุยพร้อมลุย
มันต้องแบบนี้ดิวะ <laughs> ไป โอเค กลับมาใหม่โอเคครับครับ ทีมงาน โอเคเดี๋ยวผมกลับมา พี่อย่าเปลี่ยนเบอร์นะ เปลี่ยนเบอร์โทรมาหาผมก่อนนะเดี๋ยวผมมาใหม่กับพี่กรณ์ ครับ